สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ แอดก็มาย้ำฝันกับคุณยายนะครับ อีกสักรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเล่าเองนะครับ วันนี้คุณยายจะเล่าความฝันนะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตอบไลน์ก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะ ก็สำหรับเพื่อน FC ที่ถามหาคลิปช่างโดะนะครับ ก็สามารถจิ้มตรงรูปแอดนะครับ แล้วก็ไปจิ้มตรงเข้าไปที่หน้าหลัก แล้วก็จิ้มตรงวิดีโอเนาะ ก็สามารถดูคลิปทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็เพลงนะครับ ที่ในช่องคอมเมนต์เนาะ บางท่านก็ไม่เข้าใจเนาะ ก็จิ้มตรงภาษาอังกฤษเนาะ ที่แอดวางลิงก์ไว้นะครับ ก็จะเข้าฟังเพลงได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณยายกันนะครับ ว่าเมื่อคืนฝันย้ำอะไรหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ยังไงเนาะคุณแม่ หลังจากที่เขาเรียกอะไร ฝันสี่ครั้งนั้น
ค่ะ
แทบจะเป็นเลขเดียวกันเลย
เลขเดียวกันจ้ะ มาย้ำแต่เลขเดียวกันจ้ะ จ้ะ เมื่อคืนก็ว่าไม่รู้มีงานอะไร ไม่รู้มีงานอะไรจ้ะ พี่น้องไอ้ลูกพี่ลูกน้องกับยายเนาะ เขาว่ายายเป็นคนรวยมาก เขาว่าใส่สร้อยคอก็มีแต่สร้อยคอน้ำหนักเยอะ เขาว่า ก็แม่ก็ใส่สร้อยคอเนาะ มีงานเลยใส่ไอ้แบบพระด้วย แล้วสร้อยคอหนึ่งเส้นจ้ะ สร้อยคอหนึ่งเส้น แม่เดินไปงานเนาะ น้องสาวเขาก็พูดว่า พี่สาวเขารวยมาก เขาบอกแฟนเขา
อ๋อ เขาหมายถึงคุณแม่ใช่ไหม
จ้า
บอกแฟนเขา
เออ มีงานก็เห็นน้องสาวเขาพูด แม่ก็อายเนาะ แม่ว่า เขาว่ารวยมาก เขาว่า เลยแม่ใส่สร้อยคอ ใส่สร้อยคอกับพระ พระก็เส้นหนึ่ง สร้อยคอก็เส้นหนึ่ง ใส่ไปเลยแม่เอามือลูบคอ เอามือลูบคอ สร้อยคอมันขาด สร้อยคอ แต่สร้อยคอใหญ่มาก มันขาด มันขาดแต่สร้อยคอเหมือนเลขศูนย์ แบบกลมๆ กลมๆ ทั้งคอ แต่สร้อยคอหนึ่งเส้นมันขาด เลยแม่เอาสร้อยคอจับมา ว่าสร้อยคอมันขาด สร้อยคอก็มีแต่กลมๆ เหมือนเลขศูนย์ ว่าน้องสาวดูว่าสร้อยคอมันขาด สร้อยคอพี่น่ะ เขาว่าเอาไปให้ไอ้ฉันต่อให้ไหม ไปให้ช่างต่อให้ไหม ฉันจะไปเมือง เลยยายว่า โอ้ ไม่ต้องต่อ ให้ขาดแล้วก็ให้ขาดก่อนไป แม่ก็ว่าอย่างนี้ แฟนเขาเขาว่า สร้อยคอนี่น้ำหนัก จับดูสร้อยคอนี่น้ำหนักเท่าไหร่เขาว่า
อืม
เขาจับดูปุ๊บ เขามาเขาดูแฟนน้องสาวเขาว่า สร้อยคอนี้ถ้าไม่นับน้ำหนัก1 บาทก็น้ำหนัก2 บาท เขาว่าแบบนี้
อ๋อ อืม
จ้ะ เลยแม่ว่า เลยยายว่า ยายไม่บอกให้ว่าตัวเองเลยยายว่าไม่บอกหรอก
อืม
อันนี้เราประมาณ6 ทุ่มเลย
อ๋อเหรอ
จ้ะเราประมาณ6
อืม
ทุ่มแต่นอนฝันแต่เรื่องแบบนี้แหละ นอนฝันแต่เรื่อง
อืม
แบบ
แล้วมีย้ำอะไรอีกฝันหนึ่งคุณแม่
แล้วมีย้ำเขาว่า ยายยายลุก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 เขาว่า ยายลุกแต่ คนนี้ไม่รู้จักเขา
อืม
เขาว่าลุกลุกยาย
ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณแม่
ผู้หญิงเขาว่าลุกลุกลุกได้ยินแต่เสียงเขา
อ๋อ
เขาว่าลุกเหมือนเสียงเขามาเขาว่าลุกลุกลุกซื้อเลข019เขาว่า
อ๋อ
อันนี้นะ จะเขามาบอกแบบนี้เลยเขาว่าบอก
อ๋อ
เดี๋ยวเด็กมันจะไปเรียนเดี๋ยวไม่ทันแล้วเร็วอันนี้ไกลสว่างแล้ว
อืม อืม อ๋อ
จ้ะใกล้จะสว่างแล้วเขาว่าเร็วเร็วลุกซื้อเด้อ109เขาว่า
109หรือ019อ๋อ
109มีแต่ย้ำเรื่องแบบนี้เลย
อันนี้คือเขามาปลุก
มาปลูกให้ลุก
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แต่งตัวยังไงคุณแม่แอดอยากรู้รายละเอียด
ไม่เห็นเขาแต่เห็นแต่เสียง
อ๋อคือ ไม่เห็นรูป
จ้ะไม่เห็นรูปแบบยายอยู่ในห้องแต่เขามาปลูกทางนอกนะ
อืม อืม
เขามายืนปลูกทางนอก จ้ะแต่เสียงเหมือนคนเคยบอกเลขประจำเลย
อืม เหรอ
เสียงเขา
อืม
จ้ะแบบเสียงเขาไอ้เหมือนเบาๆแล้วก็ก้องน่ะ
อืมกังวานแบบนั้นใช่ไหม
แล้วเขาหวานจ้ะเขาหวาน
อ๋อแต่พูดเบาๆแต่กังวาน
พูดเบาๆเสียงเย็น
อ๋อ
เสียงเย็นเย็นมากเสียงนะ
อ๋อ
จ้ะแต่เหมือน ก้องพูดน้อยๆแต่ก้องก้องเต็มหู
อืม เนาะ
จ้ะ
โอ้มันกระซิบแต่กังวานว่างั้น
จ้ะ สิบจ้ะจ้ะเสียงเขาจ้ะ
อืม คือ
ก้องเลยจ้ะเหมือน ถ้าอะไรก็ก้องก้องเต็มเลย
อันนี้คุณแม่ย้ำว่าใกล้จะเช้า
ใกล้จะเช้าใกล้จะเช้าอันนี้เขามาปลูก
อ๋อ เหมือน มาปลุกให้ซื้อหวย
จ้ะมาปลูกให้ซื้อเลขเหมือนไหนื
อ ม
ยายเขาบอกอะไรไม่ค่อยจำนะเหมือนมาเตือนสติยาย
อ๋อ
จ้ะเหมือนมาเตือนสติว่า
อืม
ให้ซื้อจ้ะ
อืม
จ้ะเขามาบอกเขามาตะโกนเสียงก้องลั่นจ้ะ
อืม อ๋อ
พูดกับเขาเสร็จก็สะดุ้งตื่นจ้ะ
อ๋อสรุปแล้วก็คือว่า ก็เท่ากับว่าห้าฝันเนี่ยแทบจะวนเวียนในเลขนี้เองเลยเนาะ
จ้ะวนเวียนแต่เลขนี้ไปไปมามาวนเวียนแต่เลขนี้เลย
สามตัวเนี่ย อืม อืมเลขที่เขามาปลุกให้คุณแม่ลุกขึ้นซื้อเลขใช่ไหม
จ้าลูก
เมื่อคืนนี้เลย
เมื่อคืนจ้ะเลข109
คือเลข นะฮะ
จ้าจ้า
ถือว่าเป็นฝันที่5
จ้า
แล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับเลขเดิม
จ้าวนเวียนอยู่แต่เลข1909นี่แหละจ้า วนเวียนนี่แหละจ้า
เอาละครับเพื่อน FC ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณแม่นะครับหรือคุณยายฝันแม่นนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมครับสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับงวดนี้ต้องบอกว่าสัญญาณชัดเจนนะครับแล้วก็ย้ำแต่เลข เดิมตลอดนะครับเหมือนงวดนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้นะครับ
จ้า
ต้องบอกว่าคุณยายนะครับฝัน ซ้ำๆถึง5ครั้งเลยนะครับ
จ้า
แต่เลขเดิมตลอดว่ามันจะมาออกเหมือนงวดนั้นหรือเปล่านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
FC ทุกคนจ้าสวัสดีจ้า